แต่แดนมาแล้วค่ะ ชุด Kebaya ของเรานะคะ เป็นเรื่องที่เดียไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย ไม่เคยเล่าให้ YouTube ช่องไหนที่ไปออกฟังเลย นี่จะเป็นที่แรก ครั้งแรกที่มีผู้ชายแปลก
ไม่หลอกผู้ชายใช่ไหม
ใช่เป็นครั้งแรกที่มีผู้ชายมองฉันแก้ผ้าฉันพูดตรงๆคร่าวๆได้ไหมว่าอะไรเป็นเหตุผลหรือมี
หรอ
trick อะไรที่ทำให้เราเป็นหนึ่งหนึ่งในยี่สิบคนที่ได้ พร้อมกับจะบอก trick ด้วยว่าวันนี้ปากพี่เดียเนี่ยสีอะไร สีนี้เป็นสีที่แบบ run ทั้งวงการแอร์ทุกสายการบินได้เลยนะคะก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมากลับมาแล้วนะคะกับ
สวัสดีค่ะ
YouTube Dear Rules ค่ะวันนี้นะคะ ชุดของเดียเนี่ยคือชุดที่ใส่สมัคร Singapore Airlines เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะเต้นเต้น้
โอ
ยังใช้ได้ยังใช้ได้อยู่
สวยค่ะสวย
<laughs> ส่วนคน ส่วนคนนี้นะคะขอแนะนำเลยค่ะ Singapore Airlines รุ่นหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับพี่แอนนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อย
รู้อายุเลยนะบอกรุ่นหนึ่ง
<laughs> แนะนำตัวเองเหมือนตอนที่แนะนำตอนที่อยู่หน้ากรรมการเลยได้ไหม
อุ๊ยเขินอ่ะไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษนะ
เอาเลย ไม่เป็นไรนิดนึงเชิญค่ะแนะนำเลย
<laughs> Okay. Good afternoon. My name is Tilapapa Wayapat. Please call me Anna for short. Uh, I'm forty years old. I'm graduated from Thammasat University, majoring in marketing. I'm currently working as a digital marketing at Pengyu Cuisine and Specialty Bar. Thank you.
เย้ ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคการแนะนำตัวที่ทำให้กรรมการเนี่ยจำเราได้
<laughs> เขิน
สิบ คนเรียงกัน เราต้องแนะนำตัวให้สั้นที่สุด แล้วก็มีอะไรบ้างเมื่อกี้ ชื่อนามสกุล
อ่า อืม
จบที่ไหน อายุเท่าไหร่ ทำงานอะไรมาก่อนประมาณนี้นะคะ
อืม
วันนี้ไม่อยากจะเชื่อว่าใส่ชุดมาได้ด้วย แล้วก็คือเทคนิคการสมัครแอร์นะคะ คือสิงคโปร์เนี่ยเขาจะชอบคนมี curve วันนั้นนะจำได้เลยว่า สิบสี่ ปีที่แล้วที่ใส่ชุดนี้ไปสัมภาษณ์อะต้องมีกางเกงเสริมก้นด้วยนะทุกคน กับกระโปรงตัวเนี้ยคือยังงงว่ายังใส่ได้อยู่ แล้วก็แบบเสริมก้นด้วย ไม่งั้นเราจะไม่ค่อยมี curve ค่ะ เราก็ไปขอให้เขาตัดชุดที่แบบเน้นเอวว่า โอเคหนึ่งคือเรามีเอวคอด แล้วเรามีสะโพก ตอนนั้นคือแบบแอบอยากบอกว่าใส่กางเกงเสริมเสริมเสริมก้น <laughs> ใส่ปะ
ใช่พี่ก็ใส่ใส่เพราะว่าเป็นคนไม่มีก้นเหมือนกันแล้วคือชุดของสีออนไลน์อ่ะมันจะเป็นชุดที่แบบเน้นสัดส่วนเห็นสัดส่วนชัดมาก
แล้วเราก็หน้าอกอะทำไง
ต้องต้องใส่ต้องใส่
ดุมดูไหม
หน้าอกดุมดูมเหมือนกันก็ต้องดุมดุมใช่
ดุมดูค่ะเหมือนกัน ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ
มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆอ่า
เออเราก็เลยเชิญรุ่นหนึ่งมาแนะนำตัว นอกจากที่เขาเป็น Singapore Airlines รุ่นหนึ่งอยากจะบอกเลยว่าตอนนั้นสมัครกี่คนแล้วได้แค่ยี่สิบ สมัครกี่คน
ประมาณสามพันเห็นได้ข่าวนะ
สามพัน เอายี่สิบ คือยากที่สุด แล้วก็คือแบบเหมือนไม่เคยสามารถถามรุ่นพี่ก่อนได้พอเขาเป็นรุ่นแรกใช่ไหม เขาก็คือต้องลองด้วยตัวเองเลย คือต้องเก่งจริง เด็ดจริงถึงจะได้เนาะ ยี่สิบ คนนี้ วันนี้ค่ะ เรียกมาแนะนำให้น้องๆว่าแบบมี trick อะไรที่จะทำให้ Singapore Airlines ชอบนะคะ อีกอย่างหนึ่งพี่แอนนาเนี่ยค่ะ เขาเป็น Calendar Girl นะ Calendar Girl คืออะไร ที่สมัยก่อนเนี่ย Singapore Airlines เขาจะมีปฏิทินแจก แล้วก็ปฏิทินเนี่ยจะมีหน้าสวยๆของสาวๆเหล่านี้ค่ะ โห ไม่ใช่ Leo Girl ใดๆนะคะ มันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ Calendar Girl ก็คือจะมีรูปคนสวยที่เขาจะคัดเลือกเพื่อไปออกงานต่างๆ ค่ะ เขาก็เป็นคนหนึ่งในพรีเซนเตอร์ของเราค่ะเย้
เป็นอดีตไปแล้วเมื่อ เมื่อสมัยก่อนตอนยังเป็นวัยรุ่น
ยังสวยอยู่ยังสวย
อืม
พูดคร่าวๆได้ไหมว่าอะไรเป็นเหตุผลหรือมี trick อะไรที่ทำให้เราเป็นหนึ่ง หนึ่งในยี่สิบคนที่ได้ อืม
อืมจริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ากรรมการทำไมถึงเลือกเราเราก็รู้สึกว่าเออเพราะว่าเราอาจจะมีความเป็นธรรมชาติเราพูดเวลาเวลาเราพูดอะเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่ไม่ท่องไม่ได้เป็นคนท่องจำสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเราตั้งใจฟังคำถามตอบให้ตรงคำถามคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือ คุยรู้เรื่อง อืมอืมภาษาต้องได้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ตอนที่สมัครเนี่ย ไปถึงขั้นแบบตอนนั้นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่มี online interview ใช่ป่ะ ทุกอย่างจะเสร็จภายในวัน
อืม
wrap up ให้หน่อยว่าแรกสุดก็คือเราจะเรียงกัน สิบ คน
ใช่สิบคน
และเราก็แนะนำตัวสั้นๆ
แนะนำตัวสั้น
แล้วเขาก็จะเรียกเลยว่าใครได้ไม่ได้ถูกไหมใครได้เขาจะเรียก่ต่อ
ๆใช ใช่
อันที่สองจำได้ไหมคืออะไร
อันที่สองแหละที่คิดว่าเข้าไปมีการให้อ่าน passage ด้วยแบบว่า
อืม
reading มีแบบให้อ่าน
อืม
ใช่แล้วก็จะอ่านไปเราจำได้เลยว่ามันมีคำว่าอันหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแบบขจัน
อืม
chicken หรือขจุน chicken เนี่ย
อ๋อ
เออมันเป็นแบบอันเนี้ย
มันเป็นชื่ออาหารอเมริกันเม็กซิกัน
เป็นชื่อเฉพาะใช่ใช่เราก็แบบ
แล้วเราอ่านไปว่าอะไร
อืมขจุน chicken ทำเป็นแบบว่าเนียนๆเป็นเป็นจานหรือจุนรีบรีบๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ทำไมเนียนๆอ่า
อ่าอันนี้ก็ก็ผ่านแล้วก็ที่บอกว่าเออมีให้เหมือนแสดงความคิดเห็นที่บอกเมื่อกี้นี้ใช่ใช
ค่ะ อืมเป็น group discussion ป่ะใช่ group discussion เนี่ยบางทีก็จะเป็น
่
สาม กับ สาม อะไรอย่างงี้เนาะประมาณ
อืม
อาจจะไม่เท่ากันในแต่ละปี สาม กับ สาม สี่ กับ สี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมาเหมือน
อืม
discuss ในสิ่งที่โจทย์ที่เขาให้เนาะประมาณนี้
อืมใช
อ่าก็คือต้องตอบให้ตรงคำถามนั่นเอง
่ ใช
แล้วมาถึงรอบที่เอ่อตื่นเต้นที่สุดก็คือใส่
่
Kebaya
ลอง Kebaya
ใช่ ซึ่งวันนี้ Calendar หรือ Presenter ของเราจะมาลองให้ดูนะคะ แต่ stay tuned รอแป๊บ แล้วจะบอกว่า ใส่ได้สวยไม่สวยคัดออกยังไง เดี๋ยวจะบอก trick ให้เลย พร้อมกับจะบอก trick ด้วยว่าวันนี้ปากพี่เดียเนี่ยสีอะไร สีนี้เป็นสีที่แบบ run ทั้งวงการแอร์ทุกสายการบินได้เลยนะคะ ก็ stay tuned รอสักครู่นะคะ เดนมาแล้วค่ะ ชุด Kebaya ของเรานะคะ อันนี้จะเป็นการจำลอง mock up ตอนที่เขาอะใส่ชุดแล้วก็ให้กรรมการเลือกไหนบอกไหนเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นเหรอก็กรรมการก็ให้เข้าไปกันตอนคนที่สัมภาษณ์ผ่านก็ให้เข้าไปแบบเลือกชุดกันเลยอ่ะมีชุดแขวนไว้ให้ใครอยากใส่ชุดไหนก็เลือกมาเลยหยิบกันแล้วก็ใส่ลองแล้วก็เขาก็จะให้เดินให้เขาดูแล้วก็โชว์แขนอย่างนี้
เออโชว์แขนอย่างนี้
ให้เขาดูใช่เขาก็จะดูพวกรอยแผลเป็นผิวเราอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็ดูแบบ
อืม รอยแผลเป็น
ของคออะไรอย่างเงี้ยดูหมดเลยให้อืม
ใช่ ถ้าตรงนี้มีสิวไม่ได้ ตรงเนี้ยมีสิวไม่ได้
ใช่
ด้านหลังหันหลังให้ดูหน่อย
อืม
หันหลังตรงนี้ตรงบริเวณนี้ต้องหันเลย
ก็จะให้แบบนี้ก็ไม่ได
ตรง้นี้มีสิวก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
รอยสักมีได้ไหมตรงนี้ มีได้ใช่ไหมค่ะแต่ว่านอกร่มผ้าผิวเราก็ห้ามมีรอยสักแล้วนะคะ
ไม่ได้ อืม
แล้วก็ตรงนี้อ่ะให้ดูชุดมันก็จะมีความ
ชุดมันก็จะผ่าเวลาเดินนะคะ มันจะเห็น
อืม
เวลาเราเดิน มันก็ไม่ได้โป๊นะ
ใส่ถุงน่อง
เพราะว่ามันต้องเออใส่ถุงน่องอยู่แล้ว เพราะเราเดินมันจะมันเป็นชุดที่แบบ แนบเข้าอย่างเงี้ยก็ต้องผ่าให้เดินสบายๆแบบเนี้ยเขาก็จะให้เดินหมุนตัว
เราจะต้องเห็นแบบมี curve นิดนึง มีสะโพกนิดนึงนะคะ ตามแบบของสิงคโปร์ แล้วก็ถุงน่องแนะนำว่าให้ใส่ไป เดียปักตะกร้าไว้ให้ว่าถุงน่องเนี่ยคือเดียใส่ของเชอริลอน เพราะว่าเขาไม่รันไม่ขาด มันแบบว่า
อืม
support ดีมากอย่างที่เดียใส่มาคือเขาเนียนนะคะ แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป ถ้าหนาแบบหนาแบบเลกกิ้งก็จะไม่แนะนำเอาที่มันสี natural เข้ากับผิว
สีธรรมชาติใช
ตัวเรา แล้วก็มั่นใจว่าตัวเนี้ยไม่รัน
่
เดี๋ยวเดียบอกว่ามันคือรุ่นไหนนะคะ ก็ดูตรงตะกร้าตรงนี้ได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ต่อถึงเรื่อง final ของเราเนาะว่าเข้า final เขาถามอะไรพี่แอนนาบ้าง โอเคค่ะ
ค่ะ
เราจะมาเจาะลึกถึงตอน Final Round เนาะก่อนอื่นเลย character เนื่องจากว่าพี่แอนนาเคยทำมาก่อนนี้นะสองสายก็คือ Japan Airlines
จะเป็นอะไรมาก่อนแล้วก็สิงคโปร์แอร์ไลน์
กับสิงคโปร์ คิดว่า character ของตัว Singapore Airlines ก่อนเป็นยังไงบ้าง
อืม Singapore airlines ก็จะต่างกับ Japan Airlines นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า Japan Airlines จะเป็นแบบอ่าต้องดูใจดีดู soft ๆหน่อยเออ แล้วก็ อ่าอย่างสีลิปก็ห้ามทาสีแดงไปนะต้องดูแบบแบบ soft ๆใช่ต้องเป็นสีชมพู
Japan Airlines อะเหรอ
อ่าดูแบบ
อืม
soft ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สิงคโปร์แอร์ไลน์จะต้องแบบก็ต้องดูเป็นคนที่มีความมั่นใจมั่นใจในตัวเองนิดนึง
อือหือ
ค่ะแล้วก็เอ่อ ดูพูดจาฉะฉานค่ะ
อือหือในขณะเดียวกันเดี๋ยวขอ
อืม
add on ว่าต้องมีความเป็น Asian ด้วยในตัวคือถ้ามั่นใจจนไปสายฝอเนี่ยอาจจะเหมาะกับตะวันออกกลาง แต่ถ้ามั่นใจแต่ยังมีความ Asian
อืม มั่นใจในสไตล์ Asian มากกว่าจะไม่เหมือนตะวันออกกลางที่จะแบบต้องแบบมั่นใจตัวเองเพราะว่าเขาต้องการคนที่ไปต่อสู้กับ
ความแบบนอบน้อม ใช่ กับ
ผู้โดยสารทาง Middle East อ่า
ลูกค้าผู้โดยสาร ฝั่งนั้นอะไรอย่างนี้ก็คือเอ่อ character ของแบบอย่าง Japan ก็จะชัดเจนไม่ว่าเราจะไปญี่ปุ่นเราก็จะเห็นความ
ใช่
บริการทุกอย่างเขาจะนอบน้อมเขาจะอะไรอย่างนี้แต่พอ
นอบน้อม humble polite มาก
มาอะอย่างสิงคโปร์เขาก็จะมีความแบบเอ่อมั่นใจขึ้นหน่อยอะเนาะพูดถึงนะคะ
อ่า
แต่ก็ยังมีความแบบ
จะกึ่งกลางระหว่าง Middle East
เอ อ
กับ จะเป็นอะไร Korean Air
สำหรับการสมัครนะคะ การแต่งหน้าไปสมัครเนี่ย อย่างแบบปกติถ้าทาปากแดงไปเดียจะแนะนำให้เล็บเป็นสีแดงสีเดียวกับลิปสติกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าตอนที่เดียไปสมัครวันนั้นเดียใช้สีชมพูเข้ม เพราะว่าคิดว่าตัวเองอะไม่มั่นใจกับสีแดงขนาดนั้น แล้วเราคิดว่าเราสวยที่สุดในสีชมพูเข้ม วันนี้เดียก็ทาสีชมพูเข้มไปนะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากจะลงทุกสนามใดๆอะค่ะ เดียมีสีแดงมาแนะนำค่ะ คือตัวนี้ Maybelline New York นะคะ เป็นสี เดี๋ยวอ่านสีก่อน สองสองศูนย์ นะคะ เป็น Super Stay Matte Ink นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่แนะนำเพราะว่าทามาแล้วอะมันไม่ติดฟันอะมันเป็นลิปที่ you จะยิ้มยังไงอะกรรมการจะเห็นความมั่นใจของ you เดี๋ยวแปะให้ดู นี่คือทามาแล้ว แล้วแบบว่ามันไม่ติดเล็บ ไม่ติดฟัน ไม่ติดมาร์กไม่ติดอะไรเลย คือมันดีมาก
ดีอ่ะ
แล้วราคาสำหรับเนี้ย
อยากได้บ้าง
น้องๆรับได้เลย คือแบบมันจะอยู่ที่ประมาณ สองสามร้อย พี่เดียไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวลองปักตะกร้าไว้ก็ลองคลิกไปดูได้นะคะ อันนี้เป็นสีที่ออกใหม่ แล้วใช้ได้กับทุกสายการบิน ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะที่ Singapore Airlines ทั้งสายการบินเนี่ยใช้แล้วก็ได้รับการแนะนำมาจากเทรนเนอร์ของ Singapore Airlines คือสีอะไรเอ่ย
สี Russian Red ของ แม็ก ค่ะ
ค่ะก็ตามลิงก์นี้นะไปดูได้คือเขาจะเป็นแดงที่เข้มกว่าโทนนี้หนึ่งโทน
เป็นสีแดงเข้ม
แต่ว่าถ้าใครที่แบบแค่อยากลองแล้วคิดว่าอนาคตไม่ได้ใช้บ่อยก็แล้วแต่เลือก อันนี้มันก็จะราคาย่อมเยาหน่อย แม็กก็คือราคาตามแม็กกันเนาะประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายเรามาถึง part Final Round แล้วกันหลังจากที่ผ่านการใส่ชุด Kebaya สวยงามขนาดนี้ Final Round พี่อนนาเขาถามอะไรเอาประโยคที่คิดว่าแบบไม่เหมือนคนอื่นอะที่เจอมา
ไม่เหมือนคนอื่นอืมเหมือนเราเตรียมไปเยอะมากเลยอะเราแบบว่าเหมือนเขาว่าเหมือนรู้ว่าเรามาจากเจาเจาเวสมาก่อนนะคะเจาเวสคือตอนนี้เป็นจะไปอะไรละเมื่อก่อนอะมีมันมีปัญหาว่าแบบว่าเจาเวสล้มละลายอ่าเขาเหมือนเขาเลยบอกว่าเออทำไมเจาเวสถึงอ่า move มาอ่าถึงรวมตัวกับจะเป็นอะไรทำไมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็ถามเราเราก็เลยบอกว่าเออ อาจจะเป็นเรื่องในเรื่องบัญชีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เพราะว่าเรื่องงบดุลเออเพราะว่า จาเวสไม่ขาดทุนพอไปรวมกับเวลาที่ขาดทุนแล้วมันทำให้งบดุลเนี่ย balance ขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมจำได้เป็นน่าจะเป็น
ก็เป็นเรื่องแบบ history ของแบบเหมือน background ของที่เราเคยผ่านมาประมาณนั้น
ใช่เป็นเรื่องแบบ experience ที่ผ่านมาเราทำงานอะไรเนี่ยเขาก็จะถามเรื่องนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นเด็กจบใหม่ก็อาจจะเป็นคำถามอีกแบบหนึ่ง
อืม อืม
ค่ะ
อย่างตัวเดียตัวเดียจบใหม่ค่ะตอนนั้นแต่ว่าเดียเคยมีประสบการณ์เดียเขียนไปในเรซูเม่ว่าเคยแบบเคยไปเสิร์ฟอาหารที่นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยถามว่า
อืม
you ชอบเหรอการเสิร์ฟอะไรเงี้ยบอกว่าชอบค่ะรู้สึกว่ามันมันเป็นตัวของเราเราเราได้แบบบริการคนอื่นเรา
อืม
happy อะไรเงี้ยของเดียมันก็เลยลิงก์กับงานที่เดียทำอยู่มันก็ง่าย
อืม อื
ใช่แต่ของเดียเขามีบอกว่า
ม
you มีความสามารถพิเศษอะไรไหมไอเราก็คิดในใจว่าเราเป็นคนไม่ได้มีขนาดนั้นแต่มันต้องหานะวันนั้นอะมันต้องหาให้เขาให้ได้อะเราก็เลยบอกไปว่าร้องเพลงค่ะแล้วเราก็ร้องเพลงให้เขาฟังเพราะไม่เพราะไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่เดียอยากจะบอกก็คือว่าถ้าเขาขอให้เราทำอะไรอย่าปฏิเสธ เพราะการปฏิเสธคือมันเป็น
อืม
negative mindset ดังนั้นเราก็ทำได้ก็ทำไปอะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นว่าเราพยายามเราอยากที่จะร่วมงานกับเขาประมาณเนี้ยค่ะใช่พอถึงอ่ะพอถึงตอนเนี้ยพอ
อืม
final เสร็จอ่ะเขาก็จะส่งเมลมาบอกว่าเราได้ไม่ได้ใช่ไหมแล้ววันที่เราไปที่สิงคโปร์อ่ะเราต้องไปตรวจสุขภาพอีกรอบนะจากที่เราตรวจที่เมืองไทยแล้วเราต้องไปตรวจที่สิงคโปร์อีกรอบความพีคอยู่ที่นี่แหละนี่เป็นเรื่องที่เดียไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยเป็นเรื่องที่เดียไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
อืม
ไม่เคยเล่าให้ YouTube ช่องไหนที่ไปออกฟังเลย นี่จะเป็นที่แรก นั่นก็คือการตรวจสุขภาพที่ Singapore airlines แอร์ไทยทุกคนต้องแก้ผ้าทุกชิ้นค่ะแอร์ไทยทุกคนต้องแก้ผ้าทุกชิ้นค่ะ จะบอกให้ทุกคนอย่าตกใจไป โดนไหม รุ่นหนึ่งก็ต้องโดน
โดนแหละคือจำไม่ได้หรอก <laughs> คุณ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 โดนโดน
รุ่นสองก็โดน ไม่ฉันจำได้แม่นมากเพราะว่าฉันต้องถอดทุกอย่างแม้ว่ากางเกงในให้หมอผู้ชายดู เป็นครั้งแรกที่มีผู้ชายแปลก
ไอ้หมอผู้ชายใช่ไหม
ใช่
หรอ
เป็นครั้งแรกที่มีผู้ชายมองฉันแก้ผ้าฉันพูดตรงๆ ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะตอนนั้น คือแบบงงว่าทำไมเขาตรวจสุขภาพแบบนั้น
เขาใส่ชุดไหมชุดคลุมจำไม่ได้
แล้ว ไม่ นี่เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นแล้วแล้วเดียกับคนไทยณปี
จริงเหรอ
สองพันสิบเอ็ด เดียถามเพื่อนคนไทยว่าทำไมต้องแก้ผ้าวะ เดียไปถามเพื่อนสิงคโปร์เขาไม่ต้องแก้ผ้า เขาให้ผู้หญิงไทยทุกคนแก้ผ้าแล้วไออย่างงี้
อืม
<coughs> แล้วก็จบ ก็เลยกำลังงง
จำได้ว่ามีไอมีไอเออ
ใช่ไอพร้อมแก้ผ้าและเป็นชาติเดียวที่ต้องทำเดียก็เลยเอามาคิดเองนะ คือถูกผิดไม่รู้นะคิดว่าเขากลัวหรือเปล่าว่าแบบจะมีการแปลงเพศเกิดขึ้นหรือเปล่าเขาก็เลยให้เราไอเพื่อให้เราเห็น movement ของ body หรือเปล่า แต่น้องๆคะไม่ต้องกลัวนะ สมัยนี้แอร์ไทยที่ไปอยู่อ่ะไม่ต้องถอดเสื้อผ้าไม่ต้องแก้ผ้าให้คุณหมอดูแล้วค่ะ <laughs> จริงๆไปถามมาแล้ว แต่มันเป็นประสบการณ์ของเราที่เราว่ามันแปลกตอนนั้น
อืม เหมือนเราเป็นรุ่นแรกๆอะเนอะมันก็เลยอาจจะแบบมีอะไรที่เป็น
ใช่
procedure ที่แปลกๆหน่อย
ใช่ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นประสบการณ์เล็กๆที่จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องการสัมภาษณ์ให้ฟังเนาะ พี่อนาจะจบคลิปและเอ่อขอแนะนำหน่อยว่าแบบมีอะไรที่แบบตอนสมัครอะเราควรแบบพกไปไหมณวันสมัครอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยมันก็จะเป็น item คือมันจะมีสเปรย์เวลาฉีดผมใช่ไหมพี่จะใช้ของของเคฟของญี่ปุ่นอันนี้ เป็นเป็นรุ่นนี้ก็ไปซื้อในในห้างทั่วไปมีขายหมดเลยอ๋อดีมาก
เคฟโอเคของญี่ปุ่น สีม่วงมันทนมากจริงๆ
ใช่สีม่วง
อ่ะให้ดูอันนี้นะคะสำหรับแบบคนที่แบบอยากทำผม
รุ่นนี้
แล้วก็กลัวว่าจะกระเซอะกระเซิงเหงื่อออกต่อหน้ากรรมการอะไรเงี้ยขอแนะนำให้เนียบไปเลย แล้วก็อันนี้พก
แล้วก็มีเอ่อ item ที่จะต้องพกไประหว่างวันเพราะว่าเวลาเราทำผมเสร็จเวลาเราเดินไปเดินมามันอาจจะมีผมหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็พกเป็นเจลนะคะอันเล็กๆไว้
อะไรที่แบบ pocket ที่ใส่ในกระเป๋าเราได้แล้วแอบไปเติมได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะอันนี้เราอาจ่จะไปเติมนะวันจริงไม่ได้มันใส่เข้าไปในกระเป๋าไม่ได้ค่ะ
อ่า สามารถพกได้ ใช อืม ใช่มันใหญ่อ่า
ก็อย่าลืมแบบว่าเล็กๆน้อยๆอะไรที่แบบ touch up เราในวันแล้วให้เขารู้สึกว่า grooming เราเป๊ะเพราะว่าสิงคโปร์เป็นสายการบินหนึ่งที่ต้อง
อืม
grooming แบบ เป๊ะมากๆจริงๆนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะอยากฝากอะไรถึงน้องๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะ Singapore airlines กำลังรับสมัครอยู่แล้วก็จะมา interview ต่อหน้าเราในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้แล้ว ก็คืออีกไม่ถึงหนึ่งเดือน อยากจะฝากอะไรน้องๆสักนิด
อืม จะให้น้องๆนะคะรู้ว่าเรา เอ่อเวลาจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนเราก็จะต้องเตรียมตัวอยู่แล้วแหละเอ่ออาจจะต้องมีการแบบเก็งคำถามไว้ว่าแบบเขาจะถามอะไรเราจะได้แบบไม่ตื่นเต้นเวลาแบบไปถึงเนาะแต่ถ้าเราอ่าอาจจะต้องฝึกเวลาพูดหน้ากระจกไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ภาษาอังกฤษสำคัญมากค่ะ
อืมแล้วภาษาที่อ่าสองภาษาที่สามสำคัญไหมคะ
อืม สำคัญเหมือนกันค่ะ
พี่แอนนาพูดอะไรได้ไหมภาษาที่สาม
พี่พูดภาษาญี่ปุ่นได้
เพราะว่าเคยทำที่แจว
เพราะว่าเคยทำที่ Japan Airlines มาก่อนใช่อืม
ค่ะ อืมส่วนตัวเดียพูดไม่ได้แต่เคยเรียนสิ่งญี่ปุ่นแต่ลืมไปแล้ว <laughs> ณตอนสัมภาษณ์เราก็บอกเขาตรงๆนะว่าเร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 ียนภาษาญี่ปุ่นมาแต่ว่าพอมหาลัยเราไม่ได้เรียนเราก็ลืมไปแล้ว
อ่า อืม
ใช่ก็ไม่ได้พูดตอนนั้นพูดไม่ได้ประมาณนี้ค่ะโอเคขอให้ทุกคนสู้ๆและที่สำคัญจำไว้นะอย่าเป็น robot ถูกไหม
อืม
อย่าท่องสคริปต์อย่าเป็น robot อันนี้สำคัญที่สุด
อืม
สำคัญที่สุดโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะไปแล้วบ๊ายบาย ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสถานที่ร้านเผิงโหยของพี่แอนนานั่นเองนะคะที่ให้เรามาทานแล้วก็สัมภาษณ์ในวันนี้ใครที่ดูคลิป YouTube ของเดียนะคะแล้วมาที่นี่ก็แจ้งร้านได้เลยว่ามาจากคลิปเดียนะคะเพราะว่าพี่แอนนาจะมีส่วนลดให้วันนี้ไปแล้วนะโชคดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย